สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้นะฮะจะมา test ก่อนส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับคุณทวีเกียรตินะฮะทวีเกียรติจากจังหวัดลำปางนะสั่งตัวนี้จะเป็น Double Bell นะครับ Double Bell รหัสรุ่น ศูนย์ สอง สาม เป็น AKM นะครับไม้แท้นะลูกค้าเขาก็สั่งแล้วก็โอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผมเป็นแบบโอนเต็มนะ อ่าร้านเรามีสามารถโอนเต็มก็ได้นะครับหรือว่าจะสั่งแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้แต่ลูกค้าเขาเลือกเป็นโอนเต็มสำหรับกระบอกนี้นะครับ <coughs> กระบอกนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าสิบเก้า บาทนะฮะเป็นไม้แท้นะครับ AKM ส่วนของที่เขาสั่งเพิ่มนะครับก็จะเป็นตัวกระสุนนะครับ กระสุนตัวนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่และที่ชาร์จนะฮะเป็นแบต LiPo นะครับแบต LiPo อย่างดีเลยหนึ่งก้อนก้อนละห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ที่ชาร์จไฟฟอกนะครับที่ชาร์จไฟฟอกก็จะมีอะแดปเตอร์กันไฟ spark ไฟรั่วนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะฮะนี่นะครับราคาตัวปืน โอเคเดี๋ยวจะไป test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับพอดีเห็นลูกค้าแล้วก็น่าจะใช้งานไม่เป็นนะฮะมาดูที่ตัวปืนกันก่อนนะครับผมปืนเป็นระบบไฟฟ้านะครับหรือว่า อี เอ็ม จี นั่นเองงานตัวนี้ก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับวัสดุก็คือพวก handguard นะครับพันท้ายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไม้แท้เลยนะฮะงานสวยน่าสะสมส่วน body ปืนเนี่ยเป็นโครงโลหะนะครับหรือว่าเป็นเหล็กนั่นเองนะฮะตัวนี้จะเป็นเหล็กแท้นะหลังเต่าของเขา งานสวยด้านหน้าก็จะเป็นการปาดแบบนี้นะครับดูคลาสสิกสำหรับทรงโจรเขาชอบนะครับแนวนี้นะอ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรางนะครับสำหรับติดอุปกรณ์นะเป็นรางถ้าเรามีพวกอ่ารางที่สำหรับติดพวก red dot นะครับก็สามารถนำมาติดตรงนี้ได้เลยนะเขามีรางมาเสริมมาให้แล้วตรงนี้จะเป็นตัวศูนย์นะครับศูนย์หลังก็สามารถบีบตรงนี้ปรับศูนย์ขึ้นต่ำลงต่ำสูงได้นะครับปรับจากตรงนี้ แล้วนี้ผมก็ได้เซตตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับก็คือลอง จัดศูนย์ให้นะครับปรับ hop ให้นะ hop ตรงนี้ ปรับให้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่ร้านเราก็ไม่ได้กว้างมากนะฮะก็ปรับไปประมาณ หกเจ็ด เมตรนะครับผมตรงนี้แต่ เพื่อนๆนะครับถ้าซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันใกล้เกินไปนะครับสำหรับสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นการปรับ hop นะครับเขี่ยเป็นแบบโพวินนั่นเองปรับ hop ได้สะดวกสบายอันนี้เป็นปรับโหมดนะครับอันนี้เป็น magazine แล้วก็เขาจะแถมเป็นตัวตัวนี้นะฮะเปลี่ยน ตัว ปลด magazine นะครับเนี่ยเป็นแบบแต่งนะฮะเขาแถมไปให้หนึ่งชุดแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ก็อันเดิมก็ได้อยู่นะครับผมตัวปลด magazine เดี๋ยวจะถามนะครับว่าอันนี้คืออะไรเป็นตัวปลดแม็กนะครับเราก็แค่ดันตัวเหล็กนี้ออกแล้วก็เอาใส่ตัวนี้เข้าไปแทนเท่านั้นเองนะครับ วิธีการใช้งานเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนเลย แบตเตอรี่นะครับที่จะใส่ของเขาตัวนี้สั่งไปก็จะเป็นแบต LiPo นะครับ แบต LiPo อ่า อันนี้ทางร้านได้ชาร์จให้ประมาณนึงนะครับแต่ถ้านำไปใช้ ก็ต้องชาร์จกันก่อนเลยนะครับก่อนเล่นแนะนำให้ชาร์จก่อนเลยไปของไม่ถึงนะฮะ ชาร์จก็คือการใช้ตัวนี้ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะครับผม ให้เราเสียบอะแดปเตอร์กับที่ชาร์จเข้าไปกับแบบนี้ก่อนนะจากนั้นก็นำฝั่งนี้นะครับของแบตเตอรี่มาเสียบเข้าไปอีกด้านหนึ่ง อ่าเสียบเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เอาไอตัวปลั๊กนะครับไปเสียบที่เต้าเสียบนั่นเอง เมื่อเสียบเสร็จแล้วมันจะมีไฟสถานะนะครับโชว์เป็นจุดสีแดงนะครับไฟดวงสีแดงสามดวงขึ้นมาพร้อมกันนะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่เริ่มเต็มแล้วมันจะเริ่มเขียวทีละดวงนะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะเขียวครบสามก้อนนะครับถึงค่อยถอดออกนั่นเองนะฮะอันนี้จะเป็นแบตสตอมนะครับสำหรับ บี บี กันโดยเฉพาะเลยอ่ะสมมติว่าเราใส่ถอดแบตเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถอดออกมา ค่อยๆดึงนะครับแบตใหม่ก็อาจจะฟิตหน่อยนะครับแล้วเราก็มาเปิดตรงแกนพันตรงนี้นะฮะ หลังเต่าของเขานี่นะครับ เอ เค เขาจะใส่แบตเตอรี่ค่อนข้างง่ายนะครับกดตรงนี้ เป็นหลังเตาแล้วก็เปิดฝาครอบหลังเตาออก อ่าเราจะเห็นโครงสร้างภายในนะครับเกียร์บล็อกก็จะเป็นโลหะนะครับเรือนฮอปโพวินตัวนี้ จากนั้นก็ทำการ ใส่แบตเตอรี่นะครับฝั่งนี้ เป็นแบบปลั๊กทามิยานะครับเสียบเข้าไป จัดเรียงสายดีๆนะครับ อ่าจัดเรียงสายดีๆแล้วก็เอาหลังเต่า ครอบลงไปนะครับนอนนี้อ่าหลังเต่าครอบลงไป ใส่กันให้สนิท อ่าเรียบร้อยนะครับผมลอง test นะครับอันนี้เป็น semi auto อ่าต่อไปเป็น full auto อ่า full auto ปรับตรงกลางนิดนึงนะครับตรงกลาง นี่นะ full auto ปรับขึ้นบนสุดตัวนี้ safe นะครับอ่าก็ใช้ได้สามโหมดนะครับ safe อ่า safe semi auto ตรงกลางนะฮะจากนั้นเราลองใส่เติมกระสุนกันนะครับ นี่นะ magazine ของเขา โอเคนะฮะเติมกระสุนกันก่อน เปิดจากตรงนี้นะฮะ เป็นแบบแม็กปั่นลานนะครับ เราต้อง ดึงขึ้นมาเปิดอย่างนี้แล้วก็เติมกระสุนเข้าไป กระสุนที่ใช้ก็จะเป็นลูกแบบเดียวกันกับที่ลูกค้าซื้อเลยนะครับลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะฮะ ตัวนี้เติมได้ประมาณสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยห้าสิบนัดได้นะครับเป็นแมกกาซีน เอ เค ซึ่งจะมีขนาดใหญ่นะครับอ่ะผมใส่แค่นี้พอแล้วกันใส่แค่ทดสอบนะฮะจากนั้นปิดฝาแล้วก็จะปั่นลานจากจุดนี้นะครับ ปั่นตรงนี้มันจะมีลานข้างล่าง ปั่น แล้วก็ดูว่ากระสุนมันขึ้นนะครับ รูนี้จะมีรูกระสุนขึ้น อันนี้ก็พูดสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วก็ไม่ยากนะครับเขาก็เล่นกันได้เลย จากนั้นตรงนี้นะครับแมกกาซีนของ เอ เค เราต้องเกี่ยวด้านหน้าก่อน เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะฮะ อ่าเกี่ยวเข้าไปแล้วก็พับด้านหลังลงไปนะครับแบบนี้ มันถึงจะอยู่นะครับอ่าจากนั้นก็ปั่นลานเพิ่มอีกนิดนึงนะครับจนกว่ามันจะตึงมือนะฮะเนี่ยจนกว่ามันจะตึงมือแต่น้ำหนักปืนนี่บอกเลยว่าค่อนข้างหนักนะฮะ ทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงเลย จะหนักกว่าพวก body เอ บี เอส นะครับตัวนี้เป็น body โลหะแล้วก็พันท้ายไม้แท้คนที่ชอบสมจริงหนักๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะฮะ อ่าปั่นลานเยอะหน่อยนะครับ จากนั้นลองยิงกระป๋องกันดู อันนี้ผมปรับโหมดไปที่ semi ก่อนแล้วกันนะครับล่างสุด อ่าอันนี้ semi นะครับนัดแรกกระสุนมันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ายังไม่ถูกโหลดเข้าไป ต่อไป full auto อ่า full auto ต้องปรับขึ้นนิดนึงนะฮะมันติดสติ๊กเกอร์ เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ความแรงอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบวกนะครับผมก็สามารถยิงกระป๋องได้สบายๆเลยนะฮะวิธีการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการดูแลแบตนะฮะก็คือเราไม่ควรเล่นจนแบตอ่อนจนเกินไปนะครับเล่นสักแม็กหนึ่งสองแม็กเนี่ยเราก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จได้เลยนะครับผมไม่ควรจะเล่นจนแบตหมดนะครับเดี๋ยวมันจะชาร์จไม่เข้าเพราะเป็นแบต LiPo นะครับก็คือวิธีการชาร์จคล้ายๆกับมือถือนะฮะใช้ไปสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนทุกคนนะครับ